กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเที่ยววัดดอนคันนาคนะครับ บรรยากาศ ดีเลยแหละวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ โอ้ก่อนอื่นผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ปวดท้องมาก พอออกห้องน้ำเสร็จปุ๊บมาพบกับคุณสุภัตตานำเที่ยวนะฮะ นางมองเห็นแฝดครับ
แฝดสามน่ารักไหมครับ
น่ารักมากดูนั่นดูดูดู
ทุกคนว่าแฝดน่ารักครับแฝดสามเห็นแล้วอยากได้ ทุกคนเริ่มทยอยมานะครับ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับเยอะมาก คนแบบ ล้นวัดนะฮะวันนี้เป็นวันหยุด ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ มาดูตลาดครับทุกคนตลาดก็มีของกินมากมายนะครับ ก่อนอื่นเราจะ ดูของกินก่อนว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่านี่คือน้องสาวของเขาครับ นะครับพอดูของเสร็จแล้วเราก็มาไหว้พระกันครับพระพุทธรูปนะครับกราบสองครั้งนะฮะกราบกราบกราบอ้าวเด็กคนนี้น่ารักจังเห็นเด็กไม่ได้นะครับพอกราบพระเสร็จปุ๊บนี่ครับเรื่องเชื่อของดวงก็มาครับดูหวยไปฮะ พอนางได้หวยมาแล้วนะทุกคน นางก็จะเดินมาไปไหว้พระ แล้วก็จะไปไหว้พญานาคนะทุกคน นี่คือทางเข้านะครับมันน่าจะเป็นฟักทองหรือเป็นอะไรเนี่ยนะทุกคนสีเหลือง เป็นจุดที่ต้องก้มเข้าไปข้างในก็จะเป็นรูปนะทุกคนสวยๆเดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับโหคนเยอะมากรถแน่นมากครับ ลอดเข้าไปทุกคน เราก็จะลอดเข้าไปเอาตามเข้าไปครับ นี่ก็จะเป็นผนังนะทุกคน เป็นผนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกินรีพญานาคนะฮะทุกคน นี่สวยงามมากนะฮะอ่ะนางชวนละมานี่มานี่ครับเดี๋ยวไปครับผม
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้ใจมึงช้ำเลย
เสร็จแล้วเราก็มาซื้อธูปนะฮะ มาไหว้ พญานาคกันนะทุกคนโหทุก คนนี่โหเยอะมากเลยทุกคน เป็นวันหยุดวันทำงานนะครับนี่ผมก็ได้มาแล้วนะผมก็ให้ สุนสุภตานะฮะจุดเทียนไปติดมาวนเวียนเทียนเป็นวันศุกร์วันเกิดใครวันเกิดมันนะทุกคนผมเกิดวันศุกร์ผมก็สีฟ้านะ นี่ก็ใช้ก็จุดต่อกันจึก ผมรู้ว่าผมไม่ติดครับก็ให้คุณสุภตานะครับใช้ไฟแช็กนะครับจุดให้ใหม่นะครับจึ๊บนะฮะ โอเค ติดสักทีนะฮะก็จะไปลอยนะทุกคน คลิปนี้ก็จบแล้วครับเป็นคลิปที่สั้นมากครับเดี๋ยวมาทำใหม่นะครับทุกคนจุ๊บๆ